จุดหมายของพวกมันคือความอยู่รอด พวกมันใช้ทักษะพิเศษและการปรับตัว ความมืดนำพาสัตว์กลางคืนให้ออกมา แม่เสือดาวทิ้งลูกของเธอไว้ในถ้ำ ตอนนี้เธอออกมาไกลลูกพอสมควร อาจเกิดเรื่องเศร้าได้ถ้านักล่าอื่นมาพบเจอลูกของเธอเข้า เธอต้องรีบหาอาหารแล้วกลับไปให้เร็วที่สุด เสือดาวไม่พิถีพิถันในการกิน ไม่เลือกว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือสัตว์ใหญ่ รู้สึกว่าเธอจะเห็นกระต่ายป่าเขาแล้ว ไม่ต้องเดินไปหาให้เหนื่อย เสือดาวพรางตัว เธอเพียงดักซุ่มอยู่ในพุ่มไม้คอยโจมตีกระต่ายที่เดินมาหาเธอเอง เธอถอนขนออกก่อนที่จะกิน กระต่ายเป็นอาหารพื้นๆของเสือดาวทุกตัว สำหรับแมวขนาดใหญ่อย่างเสือดาว จะทำความสะอาดกระต่ายป่าก่อนที่จะกินเป็นอาหารว่าง ถึงแม้ว่ามันจะหิวขนาดไหนก็ตาม ทุกย่ำค่ำเสือดาวตัวผู้จะออกตระเวนอาณาเขตของตัวเอง เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีผู้บุกรุกเข้ามาในถิ่นของมัน คืนนี้ก็ไม่ยกเว้น มันได้พบกับผู้บุกรุกแปลกหน้าเข้าจริงๆ อยู่บนต้นไม้ และเธอได้ทิ้งกลิ่นเอาไว้ตามทางเดินที่ผ่านมา แต่กลิ่นที่จมูกของมันได้รับเหมือนน้ำหอม กลิ่นหอมแบบนี้เป็นของตัวเมียแน่นอน มันยังงงอยู่ มันตามกลิ่นไปเรื่อยๆตลอดทั้งคืน จนเข้าสู่วันใหม่ และจะตามไปจนกว่าจะพบเธอ แต่ตอนนี้ยังเริ่มได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ชีวิตของเสือดาวจะเป็นอยู่แบบนี้ มันจะต้องทำธุระภายใน5 วันจากนี้ไป ซึ่งเป็นเวลาที่จำกัดของตัวผู้ที่ต้องการการยอมรับจากตัวเมีย ตัวเมียต้องเป็นผู้เริ่มต้นทั้งหมด แต่ตัวผู้จะเครียดและดุร้าย จะเรียกว่าเป็นช่วงของการฮันนีมูนก็คงได้1 หรือ 2 วันสุดท้าย ทั้งคู่จะมีกิจกรรมบ่อยมาก บางทีอาจจะทุกๆ15 นาทีเลยก็ว่าได้ ในที่สุดทุกอย่างก็จบลง พวกมันแยกกันไปทางใครทางมัน ในการตั้งครรภ์ครั้งต่อไป เธอจึงจะล่อตัวผู้เข้ามาใหม่ แต่ว่าตอนนี้เธอไล่เขาออกไป เหมือนกับพวกไร้น้ำยา แต่ทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ตัวเมียจะให้กำเนิดอีกใน3 เดือน และเธอจะเลี้ยงลูกของเธอเองตามลำพัง เสือดาวออกล่าเหยื่อในตอนกลางคืน แล้วลากเหยื่อขึ้นไปกินอย่างเงียบๆ โดยไม่มีใครสังเกตเห็น มันเจริญอาหารได้ดี ไม่มีใครมาวุ่นวายและไม่ต้องได้ยินเสียงน่ารำคาญ มันทั้งแข็งแรงและว่องไว เสือดาวเก่งกว่าบรรดาแมวใหญ่ทั้งหมด มันสามารถลากซากเหยื่อที่หนักกว่ามันถึง2 เท่าขึ้นต้นไม้ได้อย่างสบาย การกินบนต้นไม้ของเสือดาวยากที่ใครจะมาแย่งไปกินได้ สำหรับเสือดาวไม่มีอะไรมากไปกว่านี้ มันจะนอนอย่างสบายใจบนต้นไม้กับอาหารที่พอเพียงสำหรับมันไปได้อีก 2-3 วัน ตอนนี้ได้เวลาหาที่สบายๆเพื่องีบหลับ